เรื่องเล่าวันธรรมดาวันหนึ่งของแมวท่านหนึ่ง จะกลายเป็นการเดินทางที่ไม่ธรรมดา อันตัวผมนี่คือแมว ชื่อนั้นคือพี่คุ้ง ระวังนะ นกกระรอก ถ้าหม้อแปลงไฟฟ้ามีอาการเสียงจีจีและยังมีคราบน้ำมัน เห็นประกายไฟ มีควัน ทั้งหมดนี้เป็นสัญญาณที่ถ้าเราพบเจอแล้ว สามารถติดต่อแจ้งการไฟฟ้าของพื้นที่ตัวเอง หรือสายด่วน 1129 อาณาเขตเสาไฟหม้อแปลงต่อเจ้าหน้าที่ PEA ที่ต้องดูแล มีอัตราส่วนเท่ากับ 1 คนต่อ 2,000 เสาโดยประมาณ แต่เราก็พยายามทำงานกันอย่างเต็มที่ให้ดีที่สุดครับ แต่ทาง PEA ก็ขอความร่วมมือกับทุกคน ถ้าสังเกตเห็นอาการหม้อแปลงข้างต้น สามารถแจ้งจุดที่เห็นให้ PEA มาดำเนินการได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้ว นอนได้